เราจะมาเช็ดหน้าด้วย คลีนซิ่งบอย คลีนซิ่งออย สาวรักชาติกลายมาเป็นสาวหน้าแบบนี้ จากที่ชอนทำสาวรักชาติไปก็คือสีน้ำเงินกับสีแดงใช่ไหม กลายมาเป็นสาวหน้าสด หน้าแบบสุดๆเลยล่ะ อันนี้ ลุคฮาโลวีนนะวันนี้ อี พี สาม คลีนซิ่งบอย คลีนซิ่งออย วู้ หน้าหลุดปุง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 ปุดปะลึกปุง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 ปุดปะลึกปุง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 ปุดปะลึกปุงปุงปุงปุดปะลึกปุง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  วันนี้จะแต่งลุคฮาโลวีน